เมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2567 ณ ห้องประชุมร่มยูงทองชั้น 10 อาคารคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กันยาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การออกแบบกิจกรรมการจัดการเรียนการสอน เพื่อรวมพลัง 3 สถาบัน ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ในโรงเรียน ซึ่งจัดโดยคณะทำงานในโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การออกแบบกิจกรรมการจัดการเรียนการสอน เพื่อรวมพลังรักษา 3 สถาบัน ในโรงเรียน สำหรับการอบรมในครั้งนี้มีครูผู้สอน ครูประจำการ บุคลากรทางการศึกษาและนักศึกษาครู เข้าร่วมการอบรมจำนวน 130 คน โดยภายหลังเสร็จสิ้นการอบรม ผู้เข้ารับการอบรมนั้นจะเกิดความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ร่วมกันปกป้องสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เกิดความปรองดองสมานฉันท์มีความสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน อีกทั้งยังเกิดกระบวนการการมีส่วนร่วมในการออกแบบกิจกรรมการจัดการเรียนการสอน เพื่อรักษาสถาบันชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยได้รับเกียรติจากผู้บริหารคณาจารย์ และผู้นำนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นวิทยากรการอบรม สำหรับการอบรมในครั้งนี้มีกำหนดจัดขึ้นเป็นระยะเวลา 2 วัน คือในระหว่างวันที่ 28 และ 29 มีนาคม 2567 ในรูปแบบของการบรรยายและการแบ่งกลุ่มฝึกปฏิบัติการ โดยในวันที่ 28 มีนาคม 2567 เป็นการอบรมกลยุทธ์การปลุกจิตสำนึก และปลุกความเป็นไทย เพื่อพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ การอบรมการออกแบบกิจกรรมการจัดการเรียนการสอน เพื่อนำไปใช้กับนักศึกษาในชั้นประถมศึกษา และมัธยมศึกษา และการอบรมทักษะและเทคนิค การนำเสนอกิจกรรมการจัดการเรียนการสอน เรื่อง รักษาสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ส่วนในวันที่ 29 มีนาคม 2567 เป็นการนำเสนอการออกแบบกิจกรรมการจัดการเรียนการสอน เรื่อง รักษาสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ เพื่อนำไปใช้กับนักศึกษาในชั้นประถมศึกษา และมัธยมศึกษา